อนิจจาเกิดมาเป็นกอไก่ ตัวต่อไปขอไข่วิ่งตามมา มีขอขวดเคียงข้างแนบอุรา ส่วนคอควายไถนาเคียงคู่คน คอระฆังดังก้องเรียกหาคู่ เจององูใจร้ายต้องหลีกหนี มีจอจานว่างเปล่าเศร้าชีวีชอจริงตีลองเรียกก็เศษเงิน โอ้ชอช้างถูกล่ามโซ่ใจจอเจอ เหมือนจำเลยถูกจองจำละกำใจ มีหญิงงามสวมชฎาถือประตักปากดวงใจ สุดอะไรเมื่อคนรักมาจากลา มีท้อทานคอยรองรับมนโทนั่ง ต่อผู้เฒ่าเศร้าละทมคมคืนใจ นอนเนน้อยสวดพระธรรมจำติดใจดอเด็กไทยเลี้ยงเต่าทองในท้องนา ถือถุงมาใส่ดอกหญ้าริมทางเดิน ทอทหารรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ ต่อธงโบกสะบัดปลิวสวัย เกิดเป็นหนูเจ็บปวดร้าวเศร้าสวงใน บ่อใบไม้ร่วงลงไป สู่พื้นดิน เห็นปอปลาว่ายน้ำไปในวาลี พอพึ่งบินกินเกสรตาลตะวัน หยิบเอาฟ้ามาปิดหม้ออย่ารอช้า เอาพานมาใส่ดอกยาบูชาครู พอฟันขาวแต่ใจดำช้ำอุรา พอสำเภาลอยลำมาจากแดนไกล มีทหารกี่ลำมาไปจับยักษ์ยักษ์พายเรือไล่จับลิงชิงแหวนทองถึงสาลายฤาษีบำเพ็ญตน มีเสือลายเป่าหีบทองอยู่กลางกายลอยจุฬาลอยท้าลมชมตะวัน ออ่างฝันว่าสักวันคงสมปองอนกมูกผูกสัมพันธ์ กอไก่เอ๋ย